สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนสบายดียามแลงสวัสดียามแลง อากาศนี่ลมพี่น้องเอ้ย ลมและกันหนาว นี่สังเกตเบิ่งปลายต้นมะพร้าว ลมหนาวอันนี้ก็เป็นเฮือน เจ้าของดินที่ข่อยมาซื้ออยู่เนาะ ให้เห็นแต่ทั้งข้างดอก เดี๋ยวสิไปพิงไฟพี่น้อง ทั้ง หน้าเฮือนเพิ่นอันนั้นดังไฟพิงอยู่ มันหนาว
พ่อโตที่หูแล้วแม่ท่านหวยมาหอมาลูกเข้าผู้ชอบโต
ไปขายเนี่ย
เบิ่งแหน่
ไปทางผู้เพื่อนประคูณผู้
ยายน้อยเพิ่นนั้นเพิ่นไปขุดเขียดมื้อนี้ มานแท้ๆนะพี่น้องสายหลาทงจักพัน เขียด
โอ้ยว่าตะกี้ว่าสิขายอันนี้นะว่า 10,000
เขียด คุณจันมีคือบ่เอาเออไหนพ่อเอาอยู่ได้หะ
เพิ่นว่ามันน้อยเพิ่นว่ามันน้อยยังโต
น้อยแล้ว
ว้าย
คืออันนี้ยังว่าเขียดน้อยยังว่า
มื้อนี้
ว่าสิมาถามข้อ
สายละ
มันก็หลายเติบอยู่ได
นี้อยู่
มันอู้บ่แม่นเว้าคุณจันมีเอ้ยอุดแท้ๆนะ
อึดเล็ก
เพื่อสิได้ตัวหนึ่ง
ก็คุณกับ
กันนั่นแหละตัง
คอยมักซื้อ
แล้ว
แบ่งกันใส่ปันกันใส่ในนี่เนาะพ้นอีพ้นกับ
ปลา
พ่อได้ให้หน่อยไปเฮียนเหมือนอื่นดอก
คอยมักซื้อปลา
อันนั้นไสละ
เรื่องเงิน 12,000เว้นไปหามันจะเติม
นะบ่มักอะไร
ทางไฟพิง
โทรศัพท์
กินอันนี้ได้กิน
มีแต่ว่าผู้เดียวก็เรียกเขาให้อย่างน้อยเอ้ย
คันป้าคอย
มันโจ๊กเรียกยาเหรอมันโจ๊กเรียก
ไปอันนั้นคุณ
ตัวละเช้าเขาก็ซื้อ
จันมี ยินบ่ออม
มันจบอัน
ออมใส่ผักซี่นะ
โรงเรียนเขาเปิดได้เลยกรุงเทพฉันไปหาเงินเขาได้กลุ่มปากของมัน
เขียด กูน่าหนาวบ่ล่ะ
ซื้อเงินนี่บ่เหรอบนนี้ดิ
หนาวบ่ลูก
หาแล้วคนก็จอดอยู่นี่
คุณแม่อาบน้ำอยู่บ่มื้อนี้นะ
ก็บ่มันเสือ
ซื้อ
คุณแม่คุณ
เล่นโทรศัพท์เบิดมือบ่แต่หามามันสิเขาบอกให้หมอด
มาบ่
ยายทอง ยายทองสา
หนาว
อาบน้ำอยู่
บ่ได้อาบมื้อนี้เขาจะว่าแต่ก็ยาบ่ได้อาบมื้อนี้
ไปขาย
เอาบ่เอาซ้ำบ่อ่ะไปขายต่อแล้ว
บ่อาบมื้ออื่นยังอาบบ้า
มื้ออื่นมันหนาวเดี๋ยวสิอาบที่เผลอไป11โมง
เอ้า
มันแหละ
เพิ่นบ่ซื้อซ้ำบ่
แดดนี่เฮ้ยมันอยากขี้ขาด
โอ้แล้วมาเอา
เออ
แล้วแบบนี้
แดด บ่ได้ถือเงินมา
เออ
ขาด กินหมูเราก็จะได้เงินเลย ขาด หาหมด
งัวเจ้าก็ทันเอามาซ้ำเนาะ
ยังตัวเดียว
อันนี้มีจุ้ยอะไรมาเลยมือนั่นมื้อนี้ นี่
ตั้งโป่งแล้ว
พุ่นน่ะ
นี่
ไปมุ่นโทรมาอยู่บ่แหละ
เดี๋ยวหาโมงครึ่งแล้วบ่นี่นะ
5:30
เดี๋ยวบ่แม่นบ่ตอนนี้
5:30น่ะยามนี่ผัด
คำ
ทำไว้
5:30น่ะ5:30ก็บ่ค่ำไวเดะ ช่วงนั้นน่ะยามฝนน่ะค่ำไว
มัน
มันหักอันนี้เด้อ
เห็นบ่มั่วคนน่ะ
อันนี้โอ้ยอันนี้คือจบแท้ มาแต่หางัว ลมคักลมแน่เด้อพี่น้อง ค่ำแล้วก็ยังลมอยู่ สังเบิ่งสังเกตเบิ่ง
หาไก่ก็
ยอดใบมะพร้าวพู้นเห็นบ่ ยังลมอยู่
เขาทำนี่ไปหาอีกแล้วบ่
ลม มื้อนี้น่ะลมแรงกว่าทุกมื้อลมแต่เช้าๆลมคัก ทั้งลมทั้งหนาว
โอ้โห
นี่
เรื่อง
บ้านข้าวนี่เนี่ย
เขาเลื่อนเลื่อนเอา เออโอ้โหบ้านเขาดีกว่าเลื่อนนั่น
น้ำไม่รับหรอก
ก็ยุ่งกว่า
ดูแต่นอนแล้วมันหนาว
นอนเดี๋ยวบัดนี้บ่เมื่อมาเมื่อจากขึ้นแจ้งเลยอ่ะ ลูกเขาแล้ว หาโมงลูกเขาแล้ว
อีข้าลุกน้ำมะนาวนะ
โอ้โหเลยลูกเขา
6 โมงลูกเขา
โอ้โหก็เป็นตาดุกแล้วมันคือยังมืดอยู่
พัดโป่ง พัดโป่งพัดโป่ง
มันเหรอมันยังหนาวเลยเนี่ยนอน
หนาว
เจ้าแม่น่ะอยากนอนแล้วหาวเบื่อหาวเวอร์แล้ว
ถอดยาก
<laughs> แล้วนอนน่ะรับ
แล้วตำศาสตร์แล้วตำศาสตร์เมื่อยเลยแล้วก็ไปนอนเว้น
เย็น
คักคัก
นี่ก็แล้วเวลาบ่ได้อันบ่ได้แต่ยังบ่ฮื้อมือถ้าบ่ได้เขาก็ยังยังหน่อย
นี่
เดี๋ยวสามนายนี่
อะไรถ้าพา
สังเกตเบิ่งแมวก็ยังหนาวเลยทุกคน
เอ้าแล้วอีละ
หนาวบ่โอ้โอ้โอ้
พอมัน
งัวน้อย
พอคำนี่เอาสามคนน่ะสองมือ
ถ้า จะพาตามกับแม่เจ้า
เออว่าตามมาเป็นถูกป่ะ แย่มันเป็นต้องเก่าเลยแย่กันแย่มันเป็นก็หายที่กัน เลยแล้วแย่แล้ว
พาว่าเร็วถ้าพา
เราก็พาเราเก่งนะ
โอ้เป็นแบบนี้ เป็นเป็นจักบอก เดี๋ยวอะไร
ไว้แล้วไว้
จักบอกก็เป็น ชอบซับเปาะ
ที่บ่หันสติมันตามยางในนี่4,000น่ะมีแล้วเนาะ
เดียว
ยางหน่อยเนาะ
เออเดี๋ยวสื่อออกมือนะ
เอาสามนาย สามนายก็12,000บ่เนี่ย35,000บัดนี้คือว่าสิเบิดแหละแต่ไปเอาเตยบ่เอานะบ่เขาไปเอาเตยบ่เอายาบ่เอาแข็ง
ว้าวกับมันแข็งมันบ่มวน
หนาว
เออก็แม่นน่ะ
หนาวกว่าปี
นาง
เลย
เขา
นอน
เอามาปูมันแข็งเลย
แข็งมันก็เจ็บ
มันบ่ได้อ่อน
อยู่ในเลือดก็ย่างอยู่เอาแต่เฮิง
อีเมเอาแต่หึงเลยเอามานั่งเอามาปูเลยโอ้ยนะ
ไม่ ซื้อดอกซื้อแต่คือหมู
มันแข็งกด
มันเรื่องของปวดนะ
มันจับคอ
มันคือเรื่องของง่าย
ไผก็ตาม
โอ้ยบ่เห็นเหรอ
ไผก็ตามหางัว
โลหมูอ่ะ
งัวบอกว่านมันหนาว
บ่หันย่างอยู่
มาหางัวเพิ่นว่าเพิ่นจนมีเพิ่นมาหางัวก็เลยมานั่งพิงไผเลย โอ้ย หนาวเลยพี่น้องเอ้ย
นอนกอดลูกชายเบิดคืนคืนเลยอันนี้ หนาวเว้ยนี้อยากขิงกันนะ เฮา
แจ้แจ้เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ลูกกับแม่กูนี่
เพิ่ นโคตรเพิ่นหนาว้
โอ ย
ยามนอนกะข่อยตีงขิงไปเพิ่นกะ อันนี้
หนาวคักหนาวแน่
เสียงก็กริงกริงกริงหาข่อยเลย
อู้ลมเลยพี่น้องเอ้ย
ยามนอนกันเลย
ขนลุกเบิดแหละ
อยู่นอนอิงกันใกล้กันแต่ไคแน่
ใช่สบายดีลุงกี่แล้ว
เออ เพิ่น
เด้ไปขาย
หมอไปค่ะ
ขายขาดแล้ว
ขายให้ย่า15,000ของในตกเขียนหน่อยนะว่าสิขาย5,000นี่แหละตัวน้อยๆตรง
เออ
อืม
ก็จะมีอะไรว่าที่
อืม
เล่าบ่เอา
คนเฒ่าก็อยาก เรื่องมากแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ พี่น้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยหัวยือหัวยือ ตาตูบตาปูนอนกำลังตื่นได้หั่นเนาะ
นอนดัดแดง
บ่
นอน กำลังตื่นช่วง4 โมงไป
ต่างประเทศไปซื้อนมปะปะไปบ่ ซื้อนมปะ
ซื้อบ่ลูก มันหนาวบ่อยากนุ่มบ่ลูก มันหนาวบ่อยากขนม
ยายไปใส่ยาย
ซื้อกิน
สังเกตเบิ่งก็จะใส่เสื้อช่วงนี้เสื้อยาวก็สิขายดีเพราะว่าอากาศมันหนาวหลายเด้อทุกคน นี่ค่ำแล้วได้นี่พู้เดี๋ยวสิให้เบิ่งไฟไหม้
เอ้ยหอมแก้มแม่เปียง
ยังลมแรง
เออหนาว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  หนาวเลยมันหนาวมันหนาว
อันนี้แหละหมอลำเฮามื้อนั้นนะ <laughs> ตำสิให้อีกแล้วตำสิให้อีกแล้ว
บ่งบ่มีจับ บ่งให้ดอกไม้บ่มีจับ
ก็บอกเงินยก
ลูก
ลูกไปใช่ ไปซื้อนมบ่ไปสิพาไปนี่ปะ
ตามสิน้องชลา
ไปย่างไป
นางอะไรคุณไม่ใช่เกิบ
ไปใส่เกือบปะซื้อนมปะ
ไปให้ไปห้าม
ฮะ
เอาเกิบไม่เป็นไทย
สิใส่เกือบบ่
เราก็จะให้เจอ
ไปอยู่บ่แหละ
ให้ดู
ใส่อยู่บ่แหละ
สิไปอยู่บ่ซื้อละ
บ่ไปอีกแกงหัวโอ้ย
บ่อยากบ่ลูกมันหนาวอ่ะ
คนจบ
มันหนาวบ่อยากนุ่ง
บายบายนะ
บ๊ายบายลูกจูบได้
จบคลิปให้ซะละนะ จบคลิป
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายยาอยู่ยาโทรมาชลาเลย
บายบาย
บ๊ายบายจูบได้
หนาวนี
จูบ่ได้อีก
เดี๋ยวนะ
จูบได้บ๊ายบาย
เอ้ยจะมารอแต่ร้านไปนอ
จูบได้บ๊ายบาย
หนาวพี่น้องเอ้ย ดังไฟพิงเนาะยามแลง ข้าวแลงวันนี้นะพี่น้องเอ้ยได้อันนั้น ได้ต้มหอยกับแจ่วบักพริกแต่ว่าบ่ทันได้กินซ้ำ
โย่หอยหอย
ต้มหอยอันไว้อยู่
หอยเขาเบ้าเฮ้ย
ต้มหอยไว้อยู่เพราะว่าหอยทันละสุก ต้มหอยไว้อยู่หอยยังบ่ทันละสุก พิงไฟก่อน หอยสุกก็สิไปกินข้าวแหละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บายไหมบายไหม
จูบได้ลูก
จูบลาไหม <laughs>